สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตข่าวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งพุ่งแรงที่ก้าวเข้ามาอยู่ในหัวใจของบรรดาเดอะค็อปทั้งหลายได้อย่างรวดเร็วในฤดูกาลนี้ เขาคนนั้นก็คือทางฮาร์วี่ย์ เอลเลียตมิดฟิลด์อนาคตไกลของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ระหว่างถูกยืมตัวไปอยู่กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทั้งนี้เยอร์เกนคล็อปป์ดึงตัวเขากลับมาใช้งานอีกครั้งอย่างเต็มตัวในซีซั่นนี้ โดยได้ปรับตำแหน่งจากเดิมที่เขาลงเล่นเป็นตัวริมเส้น ให้ขยับเข้ามายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางทำเกมที่กลางสนามแทน นั่นดูเหมือนว่าจะเป็นแผนการที่ work สำหรับนักเตะอย่างยิ่งยวด และทำให้เอลเลียตได้ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ ก่อนที่เขาจะมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บข้อเท้าในเกมกับลีดส์ยูไนเต็ด ก่อนหน้านี้ตัวของเอลเลียตเองก็ออกมาอัปเดตความคืบหน้าในการรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บดังกล่าว ให้แฟนบอลอย่างเราๆได้รับทราบกันมาเป็นระยะผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ของเขา ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ความคืบหน้าออกมาอีกครั้ง เมื่อลงสตอรี่ในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพขณะที่เขากำลังอยู่ในยิมที่สนามซ้อม AXA Training Center ของสโมสร เขากำลังเล่นเครื่องเล่น Leg Press เพื่อออกกำลังกายขา และเจ้าตัวก็ได้เขียนแคปชั่นประกอบภาพเอาไว้แบบสั้นๆ แต่ได้ใจความเลยว่า ใครว่าขาของผมไม่ดีกัน ทั้งนี้หากเพื่อนๆได้ติดตามอาการของเขามาอย่างต่อเนื่องจะเห็นได้เลยว่ามันมีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากก่อนหน้านี้เอลเลียตก็เพิ่งโพสต์ภาพขณะที่เขากำลังวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ในสระว่ายน้ำที่สนามซ้อม AXA Training Center ของสโมสรด้วยเช่นเดียวกัน มาพูดถึงเรื่องราวของดาวรุ่งของเรากันไปแล้ว ข่าวที่2ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะอนาคตไกลที่เกือบจะได้ย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราด้วย เขาคนนั้นก็คือโรดริโก้ปีกมากพรสวรรค์ของเรอัลมาดริดที่โดดเด่นจนก้าวขึ้นไปติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่เป็นครั้งแรกตั้งแต่เจ้าตัวยังอายุไม่ถึง 20 ปีเสียด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามล่าสุดเอลาโนอดีตนักเตะชื่อดังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ผันตัวมารับงานเป็นโค้ชและเคยทำงานให้กับทางซานโตสสมัยที่โรดริโก้ยังค้าแข้งอยู่ในลีกบ้านเกิดก็นำมาเปิดเผยข้อมูลเบื้องหลังการย้ายทีมของหนุ่มน้อยผู้นี้ เมื่อเขายอมรับเลยว่าลิเวอร์พูลและเยอร์เกนคล็อปเคยมีความพยายามอย่างหนักในการเซ็นสัญญากับนักเตะก่อนที่สุดท้ายแล้วจะพลาดท่าให้กับทางเรอัลมาดริดย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะที่มันมีการเจรจาที่จริงจังมากๆจากทางลิเวอร์พูลเพื่อหวังที่จะปิดดีลคว้าตัวโรดริโก้ไปจากซานโตสให้ได้ เอลาโนให้สัมภาษณ์กับทาง ESPN สำนักข่าวชื่อดัง ในตอนนั้นเขายังหนุ่มมากๆเลยนะค่าตัวของเขาก็ถือว่าถูกมากๆอีกด้วย ขณะเดียวกันตัวของโรดริโก้เองก็อยากจะย้ายทีมทุกอย่างมันจึงดูลงตัวไปหมดสำหรับลิเวอร์พูลณเวลานั้น อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดเรอัลมาดริดก็ได้ก้าวเข้ามาพวกเขายื่นข้อเสนอเข้ามาให้กับซานโตสมากกว่าข้อเสนอของลิเวอร์พูลถึง30ล้านยูโรหรือราว25ล้านปอนด์เลยทีเดียว ผมได้คุยกับหลายคนที่ซานโตสและผมก็บอกกับพวกเขาไปว่าเด็กหนุ่มคนนี้คุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะผมบอกกับพวกเขาไปว่าเราควรจะปลุกปั้นเขาให้เติบโตขึ้นมาเพราะผมอยากจะทำงานร่วมกับเขาจริงๆแต่แม้กระนั้นทางซานโตสก็ตัดสินใจที่จะขายเขาให้กับเรอัลมาดริดที่เสนอเงินให้กับเรามากกว่าต้องขอขอบคุณพระเจ้าที่ทุกอย่างมันออกมา work สำหรับโรดริโก้กับการย้ายทีมในครั้งนั้น ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวความพยายามการเสริมทัพในอดีตที่ผ่านมาของทีมเรากันไปแล้วข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความเป็นไปได้ในการซื้อนักเตะใหม่ในอนาคตอันใกล้กันบ้าง ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลจัดซื้อเพียงอิบราฮิมาโคนาเต้มาเสริมทัพเพียงคนเดียวเท่านั้นแม้ว่าทีมจะมีความต้องการเสริมกองหน้าอีกรายด้วยก็ตามอย่างไรก็ตามจากการที่สโมสรไม่สามารถขายดิวอกโอลีกีหัวหอกทีมชาติเบลเยียมออกจากถิ่นแอนฟิลด์ได้ตามเป้าหมายก็ทำให้พวกเขาชะลอโครงการการเสริมแนวรุกตัวใหม่ออกไปก่อน ทว่าล่าสุดสถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วเมื่อพวกเขาจะต้องเสียทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์และซาดิโอมาเน่ที่ต้องไปเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัลในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในช่วงต้นปีนี้ ขณะเดียวกันมันก็ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าพวกเขาทั้งคู่จะพลาดการลงสนามให้กับสโมสรยาวนานเท่าใดกันแน่ทำให้การหาผู้เล่นเข้ามาอุดช่องว่างในส่วนนี้มีความจำเป็น ล่าสุดตามการเปิดเผยของทางฟาบริซิโอ้ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ออกมายืนยันเลยว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ละเลยกับปัญหาดังกล่าวแต่ในทางตรงกันข้ามพวกเขากำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่อย่างจริงจัง ทั้งนี้ผู้บริหารของสโมสรกำลังมองหาปีกตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวกลับมาเปิดตัวขึ้นอีกครั้งในช่วงปีใหม่นี้แต่มันก็มีปัจจัยที่พวกเขายังคงให้ความสำคัญอยู่ด้วย ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาปีกตัวใหม่อยู่นะ โรมาโน่กล่าวผ่านทางรายการ Here We Go Podcast ของเขา นั่นเป็นเพราะว่าในเดือนมกราคม พวกเขาจะเสียทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ไป อย่างไรก็ตามสิ่งที่แน่ชัดเลยก็คือ มันจะไม่ใช่การซื้อตัวด้วยความตื่นตระหนก พวกเขาจะซื้อนักเตะใหม่ก็ต่อเมื่อ มองว่ามันคือโอกาสที่ดีสำหรับพวกเขาที่จะสามารถทำเช่นนั้นได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูประเด็นข่าวใหญ่ในหน้าสื่อของอังกฤษ ซึ่งมีคนให้ความสนใจมากที่สุดในรอบหลายวันที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องราวของทางสตีเฟ่น เจอร์ราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้ผันตัวไปรับงานเป็นกูรูให้กับทางกลาสโกเรนเจอร์ในสกอตติชพรีเมียร์ชิพ เขาทำผลงานชิ้นโบแดงด้วยการนำเรนเจอร์ผงาดคว้าแชมป์ไร้พ่ายได้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และก็เป็นการยุติการครองอำนาจมาอย่างยาวนานของสโมสรคู่ปรับร่วมเมืองอย่างทางกลาสโกเซลติกลงได้ด้วย ผลงานดังกล่าวทำให้เขาได้รับคำชื่นชมจากทั่วทุกสารทิศ และก็เป็นการพิสูจน์ฝีไม้ลายมือของเจ้าตัวได้เป็นอย่างดี จนตกเป็นข่าวว่าได้ถูกวางตัวเอาไว้สารงานต่อจากทางเยอร์เก้นคล็อปป์ในอนาคตที่แอนฟิลด์ อย่างไรก็ตามเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทางแอสตันวิลล่าก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อพวกเขาสั่งปลดดีนสมิธออกจากตำแหน่งเส้นผลงานที่ย่ำแย่อย่างต่อเนื่องในช่วงหลัง นั่นทำให้พวกเขากำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทน และหนึ่งในแคนดิเดตลำดับต้นๆของพวกเขาก็คือเจอราร์ดที่ทางวิลล่ามองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก Daily Telegraph สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ได้ตีข่าวออกมาสมทบเลยว่า ในตอนนี้ตัวของเจอราร์ดเองนั้นเปิดกว้างสำหรับการเจรจากับทางวิลล่าอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้นายใหญ่วัย 41 ปี สนใจอยากจะกลับมาทำงานบนเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งทำให้เขามองว่าการรับงานกับวิลล่าจะถือเป็นโอกาสที่ดี และก็เป็นความท้าทายใหม่สำหรับเส้นทางอาชีพกุนซือของตนเองอีกด้วย นอกจากนี้การที่วิลล่ามีคริสเตียนเพอร์สโล อดีตประธานฝ่ายบริหารของลิเวอร์พูลนั่งเป็น CEO ของพวกเขาอยู่ในเวลานี้ ก็ทำให้การเจรจาพูดคุยกับเจอราร์ดสะดวกโยธินมากยิ่งขึ้นด้วย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวของอีกหนึ่งอดีตนักเตะขวัญใจแฟนบอลที่เมอร์ซี่ไซด์อย่างทางฟิลิเป้ คูตินโญ่กันบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีว่าเขาย้ายจากถิ่นแอนฟิลด์ไปอยู่กับบาร์เซโลนาได้ค่าตัวสถิติสโมสร 142 ล้านปอนด์ตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมในปี 2018 ด้วยพฤติกรรมที่ไม่ค่อยจะน่ารักนักกับการผลักดันดีลดังกล่าว ทว่าหลังจากได้ทำตามความฝันของตัวเองแล้ว เส้นทางอาชีพของเขาที่คัมนูกลับเต็มไปด้วยขวากหนามต่างๆ นานา ตั้งแต่เรื่องฟอร์มการเล่นที่ตกลงอย่างชัดเจน จะต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อแย่งชิงตำแหน่งภายในทีม ล่าสุดในเกมที่บาร์เซโลนาเสมอกับเซลตาบีโก้ 3-3 ก็มีรายงานข่าวออกมาว่าคูตินโญ่ปฏิเสธที่จะลงสนามเป็นตัวสำรอง แต่บางรายงานข่าวก็อ้างว่าแซกี้บาควรที่คุมทัพชั่วคราวในเกมนี้ไม่พอใจกับทัศนคติของเจ้าตัวในช่วงระหว่างวอร์มอัพ ทั้งนี้มันมีการระบุไปถึงขั้นที่ว่ามีนักเตะของบาร์เซโลนาเองบางส่วนที่เข้าไปพูดคุยกับทางคูตินโญ่เองเลยว่าแสดงออกถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและควรจะเปลี่ยนทัศนคติของตัวเองได้แล้ว นั่นทำให้เจ้าตัวต้องออกมาแก้ต่างเลยว่าเขาไม่เคยแสดงออกถึงความไม่เป็นมืออาชีพและเสียใจที่ถูกตราหน้าไปแล้วจากบางคนว่าเป็นนักเตะที่ขี้เกียจนับตั้งแต่ย้ายออกมาจากลิเวอร์พูล เมื่อผมหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บผมไม่เคยได้ลงเล่น 4 หรือ 5 เกมติดต่อกันเลยเพื่อให้ผมสามารถเรียกคืนฟอร์มเก่งที่ดีที่สุดและความฟิตของตัวเองกลับมาได้คูตินโญ่กล่าว ผมค่อนข้างแปลกใจเลยนะเมื่อผมกลับมาที่บ้านผมก็เห็นข่าวออกมาแบบนี้ผมถูกสื่อเรียกว่าเป็นไอ้นักเตะขี้เกียจทั้งที่ผมแสดงออกให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพมาโดยตลอด ผมไม่เคยแสดงให้เห็นถึงความไม่เป็นมืออาชีพเลยคุณไปถามทุกสโมสรที่ผมเคยลงเล่นให้ได้ผมเคารพทุกคนทั้งเพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชและคนที่ผมเคยทำงานด้วย ผมยอมรับว่าผมแปลกใจที่เห็นผู้คนพูดคุยกันแบบนั้นแต่ทุกอย่างโอเคดีผมเคารพในความเห็นของพวกคุณทั้งหมด แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ